อะไร
ต่อแถวเนี่ยเขาได้คนละสองคิว แล้วเราอะฝากพี่เขาว่าชุดหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาพี่พี่ผู้หญิงมาชุดหนึ่ง เพราะเราจะเอาสามแต่ไม่ได้ได้แค่สอง
อ้าวสรุปได้แค่สอง
เราอะได้แค่สองที่เราต่อแถวแต่พี่อะเอาพี่พี่ผู้หญิงนั่นอะชุดหนึ่งเราฝากเขาไว้
อ๋อ อ่ะสรุปได้เท่าไหร่
ก็เราทั้งหมดสามแต่เราอะได้แค่สองที่ต่อแถวเนี่ยได้แค่สอง งงงเหรอ งงเหรอ เขาให้แค่สองคนที่ต่อแถว
สวัสดีครับผมก๊อฟสัพเพเหระนะครับนี้ก็มาพบกัน เมื่อกี้ไปซื้อ ไอ้นี่มา littlec ขนมปัง ไม่รู้เพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่าเคยเห็นมานานแล้วนะแบรนด์เนี้ยก็ไม่ได้สนใจอะไรพอที่มันออกข่าวแล้วแหละ ก็ไม่สนใจอะไรอีกเหมือนกัน <laughs> ไม่สนอยู่ เพราะว่า วันนี้แฟนผมอยากกินไงผมก็เลยว่าเอาไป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  ก็ได้ของมา ได้ของมาหนึ่งชุดชุดหนึ่งก็จะมีกี่ชิ้นนะ
สี่แถมหนึ่ง
สี่แถมหนึ่งก็เท่ากับว่าชิ้นละยี่สิบบาทใช่ไหม ชิ้นละยี่สิบบาทเขาก็จะ เราจะคะมาก็ได้ไม่คะก็ได้ มันก็จะมีสองไส้ ไส้ช็อกโกแลตกับไส้นมสดอ่าเดี๋ยว เอ่อมันจะมีอยู่สองไส้ไส้ช็อกโกแลตกับไส้นมสดเดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดูดีกว่าชิมให้ดูดีกว่าเผื่อเพื่อนๆแบบอยาก อยากจะลองกินดูบ้าง อ๋อ เพราะว่าบอกอะไรนะต้องรับบัตรคิวด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
อืม
รับบัตรคิวด้วยแล้วก็ต้องต่อแถวอ่ะเมื่อกี้นี้ เราไปได้คิวคิวสุดท้ายแต่ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆอีกใช่ป่ะ
ไม่ใช่คิวเรา
ไม่ใช่คิวเรา
คิวคนอื่นเขา
เออคิวคนอื่นด้วยแล้วก็ไปขอแชร์เขา ไปขอแชร์เขาเขาก็ให้เขาก็น่ารักนะ เออได้เพื่อนได้อะไรมาด้วยนะ เออ
นิสัยนิสัย
เออ อ่ะเดี๋ยวลองเลย ลองเป็น รสรสไส้อะไรนะ
เนยนมสด
ไส้นมสดดมกลิ่นแล้ว หอม หอมยีสต์กลิ่นเหมือนกับที่ทำโดนัทเลยวันที่วันนั้นทำโดนัทเลยเอออยากรู้ดูข้างบนโดนัท เดี๋ยวก่อนนะ ลองก่อน ลองบีบดูก่อนนะ ทุกคนดูดิ อืม ไม่รู้ว่าทำเป็นเลนส์วายไม่รู้ภาพมันหลอกสีมันหลอกป่ะ
อืม
อืมดูดิ อืม เฮ้ยหอมอ่ะ เออดูดิ ดูดิ ตอนแรกนึกว่าไส้ไส้เล็กนิดเดียวไส้เยอะว่ะ เดี๋ยวลองเลยนะหนึ่งคำ อืม หอมดี แป้งนุ่ม แป้งนุ่ม ครีมไส้ในคือละมุนลิ้น
กินตรงไหน
อะไร
กินตรง
รีวิวก่อน อืม อร่อยอ่ะ อร่อย โดยรวมแล้วผมถือว่าชอบเลย โอเคเลย ดูดิ เฮ้ยมันมันมันไม่ไม่หวานเกินไปด้วยนะมันไม่หวานเกินไปแล้วมันแป้งมันนุ่ม เอ่อครีมคือเป็นกลิ่นนมอ่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบนมจ๋า อร่อยชอบ อืม อืม ดี กินแล้วรู้สึกสดชื่น จริงเลยพูดพูดจริงอ่ะ อร่อย เหลืออีกชิ้นหนึ่ง เหลืออีกรสหนึ่งเป็นรสช็อกโกแลต เดี๋ยวให้ผมให้แฟนผมลองรีวิวดู อ่ะเชิญ มานี่ เพราะเขาเขายังไม่ได้กินเลยนะ
ดูไส้ไหม ว้าว กินช็อกโกแลต
เป็นไงบ้าง
อืม อร่อยนะ
รสชาติเป็นไงแป้ง แป้งครีม
นิ่ม
นิ่ม
ไส้ ถ้าคนชอบช็อกโกแลตแบบไม่หวานนะอร่อย
อืม เออ
หนูชอบ
ชอบใช่ป่ะ โอเค โอเคครับผม นี่ก็ รีวิว เอ่อ Little C นะ ก็หายสงสัยสักทีหนึ่งว่าทำไมคนมันถึงแบบไป ต่อแถวกินกันอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ต่อแถวกินกันเยอะนะเนี่ยที่ดูที่ให้ดูในต้นคลิปอ่ะ เออ คนแม่งก็ต่อแถวเยอะมากเลย อืมก็เข้าใจอะว่าทำไม ทำไมมันถึงต่อแถวกันคือมันก็อร่อยอ่ะกิน โดยเฉพาะนมสดอ่ะต่อกินแล้วรู้สึกสดชื่น พูดตรงเลยไม่ได้อวยนะ แต่ว่าช็อกโกแลตผมชิมแล้วรู้สึกแบบยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ สำหรับช็อกโกแลตนะ อืม แต่ว่าแล้วแต่คนแล้วแต่คนจะชอบ ก็เลยรู้ละ ถามซื้อกินไหม ก็ซื้อกินอีกนะ ถ้ามีโอกาส เพราะว่าราคามันถูกด้วย นะครับผมแต่ยังไงก็อยากจะให้ทำอะไร อยากให้ลองรีวิวอะไร ก็คอมเมนต์มาข้างใต้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ